ผมได้มาที่นี่ครั้งแรกได้คุยกับคุณจันทร์ ผมรู้สึกว่า ผมได้รับพลังงานบวกเยอะมากเลยครับผมรู้สึกดีมากๆถ้าไม่รังเกียจเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ย ผมขอมาบ่อยๆได้ไหมครับ
เมียผมไม่ใช่ที่ปรึกษาชีวิตคู่ ถ้าอยากได้รับพลังบวก ไปคุยกับมืออาชีพสิครับ
พี่สิชน พวกเราสองคนเนี่ยกำลังพูดถึงพี่อยู่พอดีเลยนะครับ
ถ้างั้น เชิญคุณสองคนคุยกันก่อนนะคะ ฉันขอตัวค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับคุณจันทร์ พอดี ผมมีธุระพอดีเลยเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน วันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแง่คิดดีๆขอบคุณครับ กลับก่อนนะพี่ชาย
เดี๋ยว ผมไปส่ง เรามีเรื่องต้องคุยกัน คุณมาทำไม
ก็มาเยี่ยมพี่สะใภ้ไง ไม่ได้เหรอวะ
คุณไม่เคยนับผมเป็นพี่
เฮ้ย กลัวเหรอวะ พี่ชาย ไม่ต้องกลัวนะเว้ย ของแบบนี้เนี่ย ผู้หญิงเขาเลือกเองได้ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก เหมือนทิพย์ประภาไงพี่ชาย
อย่ายุ่งกับอิงจันทร์
ฉันว่า เอาเวลานี้เนี่ยนะ ไปห่วงเมียแกดีกว่า ว่าไหม <laughs>
ต่อจากนี้ไป ผมสั่งคุณห้ามยุ่งกับคุณเพชร
ทำไมคะ
ผมสั่งอะไรคุณก็ต้องทำตามสิ
แต่ฉันมีสมอง ฉันคิดเองเป็น คุณไม่มีสิทธิ์มาวางอำนาจสั่งให้ฉันทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
หอ ที่พาผู้ชายคนอื่นเข้าบ้านแบบนี้ แบบนี้เหรอที่เรียกว่าคิดเองเป็น
แต่นั่นน้องชายคุณนะ
จะน้องชายผมหรือว่าใครก็ช่าง คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ รู้ว่าจริงๆแล้ว คุณก็เป็นคนง่ายๆกับผู้ชายทุกคน
นี่คุณจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ ฉันแค่คุยกับเขาในฐานะพี่สะใภ้แค่นั้นเอง
พูดแทงใจดำเขาหน่อยก็หาว่าดูถูก แล้วทีกับผัวตัวเองรู้จักดีพอหรือยัง ถึงไปทำความรู้จักกับน้องชายผัว
ฉันไม่คุยกับคนที่ไม่มีเหตุผลอย่างคุณ
อยากได้นะใช่ไหมเหตุผล
ปล่อยฉันนะ ปล่อย
อยากได้เหตุผลก็จะให้นี่ไง
เหตุผลอะไร
ก็เหตุผลที่ผมเป็นสามีคุณไง ผมช่วยคุณจากเสี่ยมงคล ผมปลดหนี้แทนคุณ เพราะฉะนั้น คุณไม่มีสิทธิ์เอาเวลา1 ปีของผม ไปสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่นเข้าใจไหม
เธอทำให้เจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้ไหม